I feel good. I knew that I would now.
ไปเด ตึงคู่
I feel good.
ยกมือ กลับตัว ซ้ายนิดนึงไปมองหน้าไป
I knew that I would now.
ดึงยกมือนิดเดียวอย่าทำอะไร
So good,
ไปซ้ายตึงซ้ายก่อนคู่ตึงคู่ซ้ายสไลด์ซ้ายก่อนเอียงซ้ายนิดเดียว
so good. I got you. I feel nice,
มือขวาดึง คอยคอยคอย
like sugar and spice.
เยี่ยมไอ้หนูรักเอียงซ้ายไป
I feel nice, like sugar and spice.
เตรียมมือขวานะแค่ turn เฉยๆเอียงซ้ายไปก่อน
So nice,
หนูรักมือขวา
so nice, I got you.
เอาไปแล้ว อันนี้ โอเคหนูรัก small butterfly นิดนึง เร็ว
When I hold you in my
คอย คอย small butterfly
arms, know that I can do no wrong.
small butterfly โอเคหนูรักมี ร่มมาทางขวานะ
But when I hold you in my arms, my love can do.
ต่อไปเป็น เลี้ยวขวา โอเค หนูรักบินตรงบินตรง ตามร่มเหลืองมาเลย รูทเดียวกันนะตามร่มเหลือง บินตรงบินตรงบินตรง หนูรักตึงคู่เอียงขวาเข้าเขา เตรียมซ้ายนะครับ ซ้าย ตึงคู่ อันนี้ turbulence จากร่มหน้านะอาการมันก็คือตึงไว้เท่านั้นแหละเดี๋ยวก็หายแล้ว โอเคหนูรักชิดเขา ซ้าย ตึงขวาดึงขวาไอ้หนูรัก ไปแล้วฝ่าย หนูรักบินตรงไป landing หนูรักขวาขวาออกขวาชิดเขาอีกที ขวาขวาไปเรื่อยๆชิดเขาชิดเขานิดนึงโอเคเตรียมซ้ายนะครับ โอเค turn ซ้าย เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคหนูรักบินตรง ครูแมนครับ
ครับผม ขวาครับวิกเอทไป ทำลายความสูงไปนะครับอย่าเพิ่งเข้ามา เพราะว่าข้างหน้ามันมีร่มอยู่ครับ ครับตรงไปก่อนนะครับยังไม่ต้องเลี้ยวครับยังไม่ต้องเลี้ยวตรงไปก่อนเลย
เขซ้ายหนูรัก
ต่อไปซ้ายครับมา